อ่านหนังสือเปลี่ยนโลก จูนจิต Mindset DNA การจูนจิต Mindset DNA เป็นเรื่องล้ำยุคที่สุดในโลกปัจจุบัน การจูนจิต Mindset DNA สามารถเชื่อมโยงสภาวะแห่งธรรมชาติสูงสุด การจูนจิต Mindset DNA สามารถตอบสนองต่อวิวัฒนาการทางอารยธรรมของมนุษย์ มากกว่าสิ่งมีชีวิตใด ในพื้นพิภพนี้ การสั่นสะเทือนความทรงจำผ่าน DNA เป็นเรื่องสำคัญที่สุดของมนุษยชาติ ด้วยที่มีประวัติศาสตร์ตั้งแต่เริ่มเผ่าพันธุ์ของมนุษย์มานานแสนนานหลายล้านปี การจูนจิต Mindset DNA เวอร์ชัน 2.0 นี้ ผมจะเริ่มจากการนำพากระบวนการความรับรู้ของสติและจิต เพื่อเชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียวกันของสติ สำนึก ผ่านรหัสพันธุกรรมลึกเข้าไปในระดับของยีน ควาร์ก และโครโมโซม การจูนจิต Mindset DNA เป็นการถ่ายทอดสัญญาณผ่านเครื่องจิตของผม โดยตรงที่เชื่อมกับสนามแม่เหล็กของโลกและจักรวาล ขอให้พวกเราทุกคนแค่เชื่อมกระแสจิตมาที่ผม โดยตรง และทำสภาวะความรู้สึกของจิตให้ผ่อนพักตระหนักรู้และเป็นอิสระ สภาวะจิตนี้ต้องไม่ดิ้นรนและมีสภาวะของความสงบสุขภายในลึกๆ จึงจะสามารถสั่นสะเทือนสภาวะธรรมชาติสูงสุดในระดับของญาณปัญญา หรือระดับของความตระหนักรู้ของจิตวิญญาณได้อย่างแท้จริง การเชื่อมโยงในระดับนี้จะทำให้พวกเราได้พบกับประสบการณ์ล้ำเลิศที่สุด จากภายในด้วยการทำสมาธิแบบง่ายๆ ที่พวกเราเคยฝึกฝนปฏิบัติมาแล้ว การทำสมาธิจะช่วยจูนจิตเชื่อมโยงไปสู่ DNA เพื่อให้เกิดความรู้สึกสงบสุข มีจิตใจปลอดโปร่ง และผ่อนคลาย ซึ่งพวกเราจะได้ตระหนักรู้ถึงคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่ของตัวเราเอง เมื่อ DNA หรือโครโมโซมในระดับเซลล์ของเราตระหนักรู้ว่า จิตวิญญาณของเราเต็มไปด้วยความอ่อนโยน ใสสว่าง ปลอดโปร่ง หรือสงบสุขอย่างแท้จริง เราจะสามารถถ่ายทอดรหัสพันธุกรรมที่เชื่อมโยงไปสู่วงจรแห่งความสุข และความสำเร็จได้อย่างง่ายดาย ด้วยเหตุผลนี้เอง ผมจึงพยายามโยงความรู้สึก หรือความรับรู้ในระดับของจิตวิญญาณ ให้กับพวกเราทุกคน เพราะเมื่อเราหลุดพ้นไปจากความเข้าใจแบบดั้งเดิม ที่ทำให้พวกเรารู้สึกทุกข์ทรมานกับความคิดด้านลบ หรือทุกข์ทรมานกับหัวใจที่ไม่มีความสุข จิตวิญญาณของเราจะถูกจองจำจากความคิดเก่า ที่ทำให้เราอ่อนแอ อ่อนล้า และอ่อนด้อย เมื่อเราตระหนักถึงภารกิจแห่งจิตสำนึกรู้ที่สูงส่ง ก็จะทำให้ DNA ของเราได้รับรู้ความรู้สึกใหม่ที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เช่นความมุ่งมั่นที่จะมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่าความหมาย มีชีวิตอยู่ด้วยความรัก ความเมตตา และความรู้สึกที่เสมือนแสงสว่างของจิตวิญญาณ เมื่อเราสามารถตระหนักรู้ถึงจิตวิญญาณที่เป็นสนามพลังของจิตสำนึกรู้อย่างสูงส่งได้ เราจะสามารถปรับฐานของพลังงานความคิด หรือสิ่งที่ติดค้างอยู่ในระดับจิตของเราได้อย่างง่ายดาย ทั้งนี้ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าการกระทำที่เรามีความคิดเศร้าหมอง หรือทุกข์ทรมาน ที่เกิดจากความทรงจำของพันธุกรรมในอดีต ที่บรรพบุรุษของเราเคยต่อสู้หรือติดค้างอยู่กับความรู้สึกนั้น ทำให้เราถูกจองจำอยู่กับความคิดด้านลบ หรือผูกติดอยู่กับความรู้สึกทุกข์ทรมานอย่างไม่รู้ตัว ตราบจนเราค้นพบความจริงว่า เราสามารถปลดล็อกความทรงจำจากความเข้าใจผิดของจิตผ่าน DNA หรือรหัสสืบทอดของพันธุกรรมได้ การที่ DNA ได้รับวิวัฒนาการผ่านพ้นไปสู่ความรู้สึกที่เหนือกว่าได้ DNA หรือยีน ต้องได้รับประสบการณ์แห่งความสุข หรือความสำเร็จที่เหนือกว่า ซึ่งจะเกิดภาวะนี้กับพวกเราได้ก็ต่อเมื่อเราได้รับประสบการณ์ชีวิตปัจจุบันในโลกยุคใหม่ที่หลุดพ้นจากความทุกข์ หรือความเข้าใจผิดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติตลอดเวลาหลายล้านปีที่ผ่านมา เราต้องต่อสู้กับวิวัฒนาการชีวิต ครั้งแล้วครั้งเล่า วิวัฒนาการของชีวิตที่ยาวนานนี้ทำให้มนุษย์ตกเป็นเหยื่อของความผิดพลาด และการลองผิดลองถูก จนทำให้เผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องเรียนรู้ที่จะฝ่าฟันประสบการณ์แห่งความล้มเหลวนี้ นานแสนนาน โดยเหตุที่ประสบการณ์เหล่านี้เป็นกลไกที่ทำให้พวกเราติดยึดอยู่กับความรู้สึกที่ทำให้ใจของเราเศร้าหมอง เป็นความกลัว เป็นความรู้สึกผิดหวัง เป็นความรู้สึกผิดพลาด ที่เกาะกินหัวใจของเรา เป็นความทรงจำของ DNA ในอดีต ที่รู้สึกว่าชีวิตของมนุษย์ อยู่ด้วยความเจ็บปวด ความรู้สึกผิดพลาด และมักรู้สึกว่าตัวเราไม่มีคุณค่าความหมาย กาลเวลาที่ยาวนานในประวัติศาสตร์นี้เอง ที่ทำให้จิตของพวกเราหลงทางอยู่กับความเข้าใจผิด สายพันธุ์ของมนุษย์ต้องต่อสู้กับความเข้าใจผิดเช่นนี้มานานแสนนาน ทำให้เราไม่สามารถหลุดพ้นจากบ่วง หรือความรู้สึกเจ็บปวดที่กัดกินอยู่ในระดับความทรงจำของ DNA ซึ่งเกิดจากชีวิตยุคแรกของมนุษย์ ที่ต้องต่อสู้กับภัยพิบัติธรรมชาติ และต่อสู้กับความป่าเถื่อน หรือสัญชาตญาณดิบในระดับ DNA ของเผ่าพันธุ์ สิ่งมีชีวิต ในโลกใบนี้ สิ่งที่ผมพยายามบอกกับพวกเราทุกคนก็คือ เราสามารถหลุดพ้นจากวิวัฒนาการเหล่านี้ได้ โดยการต่อยอดไปสู่ความเข้าใจชีวิตที่สูงกว่า ด้วยการเชื่อมโยงกระแสประวัติศาสตร์ของพวกเราทุกคน ให้ผ่านพ้นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมาน ไปสู่ชีวิตยอดเยี่ยมที่สุด จากการเชื่อมต่อสมาธิจิต พลังจักรวาล และการจูนจิต Mindset DNA ที่สำคัญ ยุคนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดที่เราจะต้องจูนจิต Mindset DNA เพื่อข้ามพ้นไปสู่วิวัฒนาการสูงสุดในระดับของจิตเหนือสำนึกที่เรียกว่า Super Consciousness แล้วเราจะตระหนักรู้ว่าชีวิตของเราสามารถก้าวกระโดดไปสู่ความอุดมสมบูรณ์และสมปรารถนาได้ เราสามารถเชื่อมกระแสจิตกับจักรวาลเพื่อไปสู่ความล้ำลึกแห่งชีวิตอย่างที่เราไม่เคยได้รับมาก่อน นี่คือวิธีการที่ง่ายดายสำหรับพวกเราทุกคน เราเชื่อมโยงกับความรู้สึกของจิตสำนึกรู้ที่เต็มไปด้วยความรัก และความรู้สึกสงบสุขจากภายใน เราทุกคนจะสามารถผ่านขั้นตอนทางประวัติศาสตร์ได้อย่างยอดเยี่ยม และเหลือเชื่อที่สุด นี่คือช่วงเวลามหัศจรรย์ที่สุดที่เราจะได้ค้นพบคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมของเรา ด้วยการสืบทอดสายพันธุ์ชีวิตผ่าน DNA ซึ่งจะทำให้เราข้ามพ้นประสบการณ์เลวร้าย หรือความทรงจำที่ติดค้างอยู่ในอดีต สู่ชีวิตใหม่ และสู่โลกใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดด้วยตัวเราเอง จบ บทที่ 2 episode ที่ 1 ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข Super Tuner โปรดติดตาม episode ที่ 2 หรือตอนต่อไปในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ